พระสวย มาแนะนำนะเป็นของ นะเป็นของทีมงานทีมงานพี่เสือคุณนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจคุณป้อมสกล นะเขาสร้างรุ่นนี้เนี่ยเป็นของนะพระอาจารย์ดุสิตหรือหลวงปู่ดุสิต ของนะวัดไผ่แขกนะเดี๋ยวมาดูทีละองค์ทีละองค์นะเขาสวยงามขนาดไหน แต่ว่า พระยังไม่แกะซีล พระยังไม่แกะซีลเดี๋ยวผมแกะให้ดูทีละองค์ของนะคือทีมงานเนี้ยพระเขาทำได้สวย นะพระเขาทำได้สวย ทีมงานของนะทีมคุณนิพัฒน์เนี่ย เขาเขาทำ เนื้อผงเนี่ยเขาทำได้สุดยอดมากเดี๋ยวมาดูฮะ นะมาดูนะองค์แรกนะเดี๋ยวแกะกันก่อนนะนะแกะกันก่อน นะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเขาจะเป็นซีลแบบนี้ นะซีลแบบนี้ด้านหน้าเขียนว่าพระผงรุ่นแรก หลวงปู่ดุสิตสุจินโน วัดไผ่แขกสุพรรณ ทีมพี่เสือจัดสร้างนะมาดูฮะ นะส่วนถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ไปหาบูชาเอา นะไปหาบูชาเอาเพราะว่าผมเอามาให้ดูเฉยๆ นะ โอ้ นะ เนี่ยที่นี่เขาดีอย่างเนี่ยว่าเขาทำงานเนี่ยนะฮะทำงานสวยเนี่ยนะฮะดูฮะ นะสวยนะทรงหนุมาน นะมาดูแล้วเขาเขาจะมีนะเขาจะมีแบบนี้นะฮะแบบนี้นะแล้วเขาก็จะ มี นะมีอธิบายไว้อันนี้ฮะคนจะไม่หลงเลยว่าเป็นเนื้ออะไรเพราะบางคนที่แกะออกมาเนี่ย งงแล้วเนื้ออะไรอ่ะเนื้ออะไรไอ้นี่ไม่ต้องงงเขาบอกองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อผงว่านจักรพรรดิ นะผงเหล็กน้ำพีโรยเพชรหน้าซะหน้าทั่งนะโซนสีน้ำเงิน นะโซนสีน้ำเงินนี่ฮะ นี่โซนสีน้ำเงิน นะ นะ สวยไหมอ่ะนี่องค์แรกนะเราให้ดูกันเดี๋ยวนะหลายองค์อยู่นะนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะทีละองค์นะทีละองค์มาองค์ที่สอง นะองค์ที่สองนะแกะกันให้เห็นเห็นนะ นะ อ่าองค์ที่สองฮะนะอาจจะแกะยากนิดนึงเพราะซีล นะบางทีซีลเนี่ยเขาจะซีลแบบเหนียวอะนะ นะซีลเหนียว มีเลขโค้ดด้านหลังด้วยใช่ไหมครับมีฮะมีทรงคล้ายหลวงพ่อปานเลยครับใช่ฮะนะก็ก็ทรงเนี้ยเป็นทรงนิยมอยู่แล้วในปัจจุบันนะพิมพ์หลวงพ่อปาน วัดบางนมโคนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระผงรุ่นแรกของนะพระอาจารย์ดุสิตวัดไผ่แขกนะหรือหลวงปู่ดุสิตนี่ฮะโอ้องค์นี้เขาทำสวย นะองค์นี้สวย เนี่ย มีตะกรุดด้วย นะองค์นี้สวยฮะนี่ นะเนื้อเขาได้เลยนะ เนื้อเขาได้เลยสวยฮะ อ่าสวย นะแล้วก็ด้านหลังเขาอะ ด้านหลังเขาฝังพระปิดตาฮะ นี่ ด้านหน้าเป็นตะกรุดนะด้านหลังฝังพระปิดตาฮะนี่ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันหน่อยนะองค์นี้เนื้ออะไร item item หนึ่งด้วยนะ item หนึ่งนะ เนื้อเทพมหาการตะกรุดเงิน นะมวลสารหลวงพ่อปานหลังพระปิดตาโอ้ item ฮะ นะ item นะครับนะมวลสารนี่ โอ้มวลสารหลวงพ่อปานคือเขาเอาพระเก่าหลวงพ่อปานน่ะ นะเอามาทำมวลสาร อันนี้เป็นมวลสารพระเก่าหลวงพ่อปาน นะองค์นี้น่าจะ น่าจะต้องสู้กันพอสมควรนะสำหรับคนที่ได้ไปนะฮะ น่าจะสู้กันพอสมควรนะด้านหลังเป็นนะเป็นพระปิดตา อันนี้ item หนึ่ง นะเออเอาเรื่องนะองค์นี้นะครับนะนี่นะดูกันต่อ นะดูกันต่อนะครับไปทีละองค์นะครับไปทีละองค์อ่ะมาองค์ที่สามนะวันนี้มาดูพระกันหน่อยนะครับมาส่องพระกันหน่อยนะครับนะอันนี้เป็นพระใหม่นะครับนะไม่ใช่พระไม่ใช่พระเก่านะครับนะพระที่ออกมาเนี่ย นะของนะพระอาจารย์ดุสิตหรือหลวงปู่ดุสิตวัดไผ่แขกทีมงานพี่เสือเขาจัดสร้าง นะมาดูองค์ที่สามนะครับองค์ที่สาม โอ้โห นะ เขาลงทองทั้งองค์ item เก้าโอ้โหแจ่มเลยอะ แจ่มเลยนะครับนะลงทองทั้งองค์นี่ นะลงทองทั้งองค์ item เก้า โอ้ นะ เนื้อลง นะเนื้อผงลงรักปิดทองคำแท้ เอาละองค์นี้ก็สู้กันสะบั้นหันแหลมกันนะทำเป็นเล่นไป นะนี่ฮะปิดทองคำแท้ครับ โอ้สวยแจ่ม นะสวยแจ่มนี่นะปิดทองคำแท้ครับ เอาละ นะมาดูองค์ต่อไปเห็นไหมนี่ นะองค์ต่อไปเป็นยังไง นะองค์ต่อไปเป็นไงแต่ละองค์จะมีความแตกต่างมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันทำไมวัตถุมงคลใหม่ในปัจจุบันเนี่ย มันถึงถึง เล่นหากันค่อนข้างสูงอ่ะเนี่ยก็เพราะอย่างเงี้ยแต่ละองค์เขาจะมีความแตกต่างพอคนเห็นก็อยากจะได้คุณโสพลบอกสวยจังเห็นไหม นะสวยอ่ะ นะนี่ถ้าเลี่ยมทองเนี่ยผมบอกโอ้โหอลามเลยนะเนี่ย นะอลามเลยนะครับนะแล้วเขาเดี๋ยวนี้เนี่ยระบบเขาทำอ่ะ เนี่ยการลงทองเขาลงสวยอ่ะ ลงแบบโอ้โหเนียนมากเลยอ่ะ เนี่ยมาดูองค์ที่สี่ฮะ นะองค์ที่สี่ โอ้โห ผมชอบเลยอย่างนี้ สี นะสีวันเกิดผมอะนะสีฟ้า นี่ เห็นไหม สวยมาก ไอเทมสามอะเนื้อหนุมานเจ้าวายุตะกรุดทองสองดอกหน้ากาก สองเค นี่หน้ากากเงินกันนะเงินทอง สองเค ฮะ นะเห็นไหมนี่ หน้ากากเงินทอง สองเค เนี่ยครับ แม่สวยองค์นี้สวย นะเขาทำเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำงานเขาทำงานค่อนข้างจะมีคุณภาพงานสวย นะถ้างานสวยเนี่ยมันก็คนก็ให้ความสนใจนะฮะอันนี้องค์ที่สี่มาองค์ที่ห้านะองค์ที่ห้า นะดูไปพร้อมๆกันนะท่านอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ นะเวลาที่ผมไม่ค่อยเอาพระมามาโชว์ในรายการแบบนี้นะครับนะนั้นท่านดูไป นะท่านดูไปแล้วเป็นเป็นข้อมูลให้ท่านได้ได้เห็นบ้างว่าเขาทำพระอะไรกันแล้วพระนะเนื้อยังไงสวยยังไงอะไรเงี้ยท่านจะได้มีนะมีตัวอย่างไปพิจารณารุ่นรุ่นต่อต่อต่อไปที่ท่านชื่นชอบเอามานะ องค์ที่ห้าโอ้โห นะองค์ที่ห้าครับสี แม่ นะนี่ฮะ คือคือพระเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะโทนแบบเนี้ยชาวต่างประเทศชอบ นะไปมาเลเซียเยอะเลย ชาวต่างประเทศจะชอบ นะถ้าคนไทยสมัยเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยเนี่ยถ้าเป็นคนเล่นพระนะ พอโดนสีแบบนี้ไปเขาจะเขาจะนะเขาจะมีอะไรในใจหน่อยว่าเฮ้ยมันลิเกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้คนชอบแล้วต่างประเทศเขาก็ชอบองค์นี้แจ่มไหมแจ่มไหม น่าแจ่มนะปัจจุบันผู้สร้างเน็ตทุกรายละเอียดทำให้ เล่นสบายใจ คือมันคมด้วยฮะนะคมฮะ คมบล็อกเขาเขาแกะบล็อกเขาเดี๋ยวนี้การแกะบล็อกเขาขึ้นบล็อกเขาฝีมือฮะนั้นบล็อกจะคมนะท่านดูนะเนื้อเนื้อผงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะปั๊มออกมาเนี่ยโอ้โหผมว่า นะดูไม่ค่อยได้เลยอะเพราะว่ามันไม่คมไอเนี่ยเขาคมอะนะปั๊มออกมาแล้วขึ้นคมมากนี่ไอ item item เจ็ดนะ นี่ item เจ็ด เนื้อเทพ นะเนื้อเนื้อเทพ นะแช่น้ำมนต์ตะกรุดตะกรุดสองดอก เนื้อ โอ้เนื้อเทพพระพาย นะเทพพระพายแช่น้ำมนต์ตะกรุดทองสองดอก โอ้ตะกรุดทอง นี่ นะตะกรุดทองสองดอกฮะสองดอกตรงไหนบ้างสองดอกเนี่ยผมเห็นอยู่ด้านหน้าหนึ่งดอกนะ นะด้านหลังอีกหนึ่งดอกตะกรุดทองฮะ นะทองนี่คือทองคำนะฮะตะกรุดทองคำนะครับนะเป็นตะกรุดทองคำนะ นะอ้าวไป องค์ที่ นะ องค์ที่หก นะมาองค์ที่หกนะครับอันนี้เป็นพระผงรุ่นแรกหลวงปู่ดุสิตสุจินโนวัดไผ่แขกสุพรรณบุรีทีมงานพี่สูตรพี่เสือท่านรู้ไหมรุ่นนี้เนี่ยเขาทำออกมายอดจองเต็มฮะ หลายคนจองไม่ได้ด้วยยอดเต็ม เห็นคลิปที่อาจารย์พูดถึงหลวงปู่ขำไปหาท่านมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนะอ๋อนะฮะอ่ะนะครับมาดูถ้าคนจีนได้องค์นี้ไปกรี๊ดแน่นอนครับนะคุณสุภ นะสุภลิต มาดูฮะองค์นี้ โอ้ยโอ้ยองค์นี้ แม่องค์นี้นี่แจ่มเลยนะครับแจ่มฮะ นะ โอ้โหขาวดูเขาให้สีดิ ดูเขาให้ดิให้สีสิ โอ้โหแล้วขาวเขาเนี่ย แม่ขาวเขาเหมือนขาวงาเลยครับ นะขาวเขาเหมือนขาวงาเลยอะโอ้โหจะให้ ให้แบบโอ้แจ่มจริงๆเลยนะ เขียวอะ เขียวเหนียวซับนะส่งให้องค์พระโดดเด่นให้หนุมานลอยเลยครับ นะดูสิฮะไอเทมสิบสองฮะเนื้อผงพุทธคุณลงยาสองสีสร้างห้าแบบแบบละสิบองค์อ๋อ มิน่าล่ะ โอ้ฮะนะถึงโดดเด่นอย่างนี้เขาลงยาฮะ ลงยาสองสีก็คือเขียวกับน้ำเงินเห็นไหมเขาตัดกันดีฮะนะน้ำเงินเนี่ยน้ำเงินเป็นสีเข้มอะนะนะสีเข้มนะเขาจะเอาไว้กรอบฮะไว้รอบแล้วก็นะเขียวเป็นพื้นนะส่งทำให้ขาวโดดเด่นขึ้นมา สีเคลือบสวยสวยฮะ สวยฮะ สวยค่ะเขียวเหนียวซับนะคุณบุญมีชอบละสินะชอบละสินะนี่นะเห็นแล้วกรี๊ดเหมือนกันเห็นแล้วกรี๊ดเหมือนกันอ้าวนี่นะ สร้างน้อยครับนะสร้างน้อยด้วยนะมาองค์ต่อมา องค์ต่อมา โอ้ยแต่ละองค์นี่นะ นะแต่ละองค์นี่ก็ทำเนี่ยนะผมว่านะทำสุดยอดเหมือนกันนะ นะทำได้ได้ดีทีเดียวนะมาดูองค์นี้ฮะ องค์ที่นะองค์ที่เจ็ดฮะ โอ้ยนะอันนี้ออกแนวโบราณนะ นะแนวโบราณนะครับนะแนวโบราณดำฮะ นะดำโอ้อันนี้เหมาะเลยกับคนที่ชอบชอบโบราณโบราณหน่อยนะนะนี่ฮะเนื้อผงใบลานผงเหล็กน้ำพีว่านมงคล นะโซนสีดำฮะเห็นไหม นะเนี่ย ถ้าไม่คมนะ ถ้าแบบไม่คมเนี่ยบล็อกไม่คมเนี่ย โอ้ผมว่าสีดำเนี่ยนะเรียบร้อยเลย นะถ้าบล็อกไม่คมเนี่ยกลืนไปเลยฮะนะกลืนไปเลยแต่นี่เขาไม่กลืนนะเด่นขึ้นมาเลยเพราะบล็อกเขาคมดูฮะนะปั๊มแล้วคมลอยเลยฮะนะคมแล้วลอยเลยนะเนื้อนี้คนก็เก็บนะนะเพราะว่าเป็นเนื้อผงใบลาน นะเนื้อผงใบลานนะครับนี่ นะเอา มาดูองค์สุดท้าย <laughs> มาดูองค์สุดท้ายแหมบางคนก็บอกว่าโอ้ยนะเอามาอย่างนี้อยากได้แล้วจะทำยังไงก็ไปหากันเองแล้วกันนะ หากันเองแล้วกันเอามาดูองค์นี้ โอ้ยองค์นี้คลึ้มอีกเหมือนกันนะ นะคลึ้มอีกเหมือนกันนี่ ไอเทมสิบฮะเนื้อเทพใบลานตะกรุดเงินตะกรุดทองหลังแบบโอ้ นี่ พิเศษท่านเคยรู้ไหมนะคนวงการพระเนี่ยเวลาที่เข้ามาเล่นพระเนื้อผงอ่ะมันจะมีปั๊มซ้ำ มันจะมีหลังแบบ นะหลังแบบเราจะพบเจอในในพระปิดตาหลังแบบแต่อันนี้เนี่ยหลังแบบฮะนี่ นะหลังแบบท่านจะเห็นนะหลังแบบเป็นยังไงหลังแบบเนี่ยเขาจะนะจะลึกลงไปท่านเห็นไหม นะมันมันจะนะมันจะ มันจะฝังลงไปคือคือไม่ได้นูนน่ะนะคือปกติด้านหน้าใช่ไหมด้านหน้าเขาปั๊มด้านหน้าจะนูนแบบนี้ใช่ไหมแต่หลังแบบเนี่ยมันจะนะมันจะนะมันจะลึกลงไปท่านเห็นไหม นะจะลึกลงไปแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าหลังแบบ นะหลังแบบนะอันนี้ เขาก็เล่นกันมันมีเสน่ห์เหมือนกันแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมสวยไหม เอาละทั้งหมดกี่องค์แปดองค์ นะแปดองค์แตกต่างกันทั้งแปดองค์เลยเห็นป่ะ นั้น ถ้าเป็นพระแบบสมัยเมื่อก่อนเนี่ย จะไม่ค่อยมีความแตกต่างกัน เพราะว่าเขาเป็นพระกฐินพระป่านะทำทีกดพิมพ์ทีแสนองค์อย่างเงี้ย นะแสนองค์เหมือนกันทั้งแสนองค์เลย